ทำอะไรอยู่ในป่าข้างหลังอะ
เฮ้ยมัน มันทุบ มันตื่น เอ้ยมันตื่น
อยู่หน้าต่างอะหน้าต่าง
มันเจ็บ กูเล็งหน้าต่างอยู่ อุ้ย ไอ้มันเอาโรเมโร่ยิงกูโคตรไกล
โอเค ไม่ กูยิงไส้แตกกันไอ้โผล่มา โผล่มา
ไอ้
เดินแล้วนะ ถอยมา
ตื่นโดดลงแล้ว
ตายตาย
มีไอ้มืดเหรอไอ้มืดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
สวย
ตาย กูมัน เล็งอยู่ เฮ้ยมันไปแล้ว
ตายหมด
ตายอินเดียแดงอินเดียแดงตาย นี่ไง
เฮ้ย
อุ้ยนั่นไง
ชั้นสองชั้นสอง
ข้างบนข้างบน ใช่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 เฮ้ยมันโดนใครยิง
ตาย
โอเค โอ้มันกดแล้วเลือดเต็ม กูยิงมันโดนนะแต่ว่าไม่รู้มันตายป่ะไม่น่าจะตาย อืม อืม ตายเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย ตาย แป๊บนึงมันเล็งอยู่
ตาย
เออ ตาย เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่มาเน่มาเน่มาเน่ข้างหลังข้างหลังเนี่ยกดเนี่ย <laughs> โดนลวดดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแกะ ไม่งั้นไม่ตาย
ไป
ดีแล้ว
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
<laughs> ข้างหลัง
เออมันลงมาข้างๆไม่ชุบ
ตายสอง
ตาย เออผมว่าชาร์จเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
ตาย
ไปหมด หมด เก็บ รูทไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหน
เฮ้ยยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ขึ้นลิฟต์ได้
เฮ้ย
ตายหมด
แลกชุบหน่อยชุบหน่อยชุบไก่ไหมชุบไก่นะเฮ้ย นั่นแหละสิ่งที่มึงควรจะ